สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ซึ่งหลายๆท่านก็พอจะทราบข่าวสารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเมื่อวานวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ที่ทางด้านครม.ได้ออกมาประกาศอนุมัติแล้ว พร้อมจ่ายงวดแรก 2,000 บาทภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ วันนี้ทางเราคนแชร์ข่าว ก็เลยอยากจะหยิบยื่นข่าวสารนี้นะคะ มาแชร์ให้สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ทราบข่าวสาร ให้ได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะที่ทราบข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ มาแชร์มาเล่าสู่กันฟัง เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูรายละเอียดของข่าวสารนะคะ ว่าทางด้านครม.ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางแล้ว จะมีเนื้อหาข่าวสารอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่เสนอโดยกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการประชุมร่วมกันพร้อมทั้งคัดรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อน ที่ได้รับเงินเยียวยาจากเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกร เงินเยียวยาแรงงานของสำนักงานประกันสังคม รวมถึงการได้รับสิทธิสวัสดิการข้าราชการ และผู้ที่มีชีวิตอยู่ พบว่าณวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะคะ มีจำนวนกลุ่มเปราะบางทั้งสิ้น 6,781,881 คน ประกอบไปด้วย 1 เด็กในครอบครัวที่มีรายได้น้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด จำนวน 1,394,756 คน 2. ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน 456,596 คน และ 3 นะคะ ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจำนวน 1,330,529 คน โดยกลุ่มเปราะบางนะคะ 6,781,881 ราย จะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาทต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงกรกฎาคม 63 ภายใต้กรอบวงเงินรวม 23,455,643,000 บาท ซึ่งเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง จะเป็นการจ่ายเพิ่มเติมจากสวัสดิการที่ได้รับตามปกติทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เบี้ยความพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ขณะที่รอบของการจ่ายเงินเยียวยานั้นนะคะ กระทรวงพม.จะจ่ายของเดือนพฤษภาคมรวมกับมิถุนายนเป็นเงิน 2,000 บาทนะคะ และเดือนกรกฎาคม 1,000 บาท สำหรับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางในครั้งนี้นะคะ กระทรวงพม.ได้มอบหมายให้สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการดังกล่าวนะคะ โดยให้กระทรวงการคลังรายงานขีดความสามารถในการชำระคืนหนี้เงินกู้ ประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 6 แห่งพระราชกำหนดด้วยนะคะ และต่อไปนะคะเราก็จะไปเช็คว่าเมื่อวานวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ทางด้านครม.ได้มีการอนุมัติไปกี่โครงการนะคะ ทางด้านรองโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าครม.อนุมัติ 4 โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้ภายใต้กรอบวงเงินและจำนวนเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านคนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2563 มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ 1. ช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยจ่ายให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เรียกกันว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของรัฐช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จำนวน 1,164,222 คน เดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม กรกฎาคม โดยจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นนะคะ 3.49 พันล้านบาท 2. ช่วยเหลือผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งมีจำนวน 302,160 คน ที่ตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วนะคะ และยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย จากโครงการของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 กรอบวงเงินไม่เกิน 906 ล้านบาท โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ไปพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย และกลไกการให้ความช่วยเหลือให้ชัดเจน และส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้พิจารณาใน 1 เดือนนะคะ 3. ช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบาง ตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอกลุ่มเปราะบางนะคะ รวมทั้งหมด 6,781,881 คน ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นของรัฐนะคะ และไม่ซ้ำซ้อนกับระบบประกันสังคมและระบบสวัสดิการของภาครัฐประกอบด้วย 1. เด็กจากครัวเรือนยากจนนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปี จำนวน 1,394,756 คน 2. ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จำนวน 456,596 คน และ 3. ผู้พิการจำนวน 1,330,529 คน โดยจ่ายเงินเยียวยารายละ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงเด็กและเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงกรกฎาคม 2563 กรอบวงเงินงบประมาณนะคะ รวม 20,345 ล้านบาท และ 4 นะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ โดยเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรรวมถึงเกษตรกรที่ด้อยโอกาส และยังไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรจำนวน 37,093 ราย ทั้งนี้นะคะต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 และผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วนะคะและในส่วนการขยายเวลาการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวนประมาณ 120,000 รายนะคะได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการลงทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 และนี่ก็คือข่าวสารในสำหรับวันนี้นะคะทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนสำหรับท่านไหนนะคะติดตามข่าวสารในทุกวันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ